คลิปต่อไปนี่อยากจะให้ดูจริงๆครับแทบจะหยุดหายใจใครที่เคยดูภาพยนตร์ Fast and Furious แล้วอาจจะบอกว่าโอ้โหนี่มัน Fast แล้วก็ Furious จริงๆเกิดขึ้นที่อินเดียครับ ให้ดูจังหวะนี้ดีๆนะครับนี่มาแล้วไปแล้ว
โอ้โห
แล้วก็คว่ำแล้ว
เกิดขึ้นไวมาก
เนี่ยครับเป็นกล้องหน้ารถนะครับ ของคนที่เขาขับรถมาดีๆบนสะพานแล้วจู่ๆจะเห็นว่าจากด้านซ้ายมีรถยนต์คันสีแดงที่พุ่งมาด้วยความเร็วอยู่เลนซ้ายนะ
ค่ะ
แต่เสียหลักแล้วก็ปาดไปเลนขวาไปชนกับแนวกั้นสะพานตรงนี้นะครับจนทำให้รถเนี่ยเสียหลักพลิกคว่ำ
อืม
กลิ้งหลายตลบเลยนะครับ
นี่ยังถือว่าเคราะห์ดีนะคะ ที่ไม่ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ตกลงไปอีกฝั่งหนึ่ง
โอ้ เออไม่ทะลุไปนะฮะ
รถยังกลับมาแล้วก็ตั้งลำได้เหมือนเดิมอะค่ะ
อืมแต่ก็เสียหายแล้วทำให้คนที่เขาขับขี่ก็ตกใจคนอยู่เลนขวาสุดที่เขาใช้ความเร็วก็ต้องรีบหักหลบนะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวชนซ้ำเข้าไปอีกเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สะพานอาเตาเซตูในนครมุมไบรัฐมหาราษฏระของอินเดียเมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นตำรวจเปิดเผยภายหลังนะครับว่าคนขับรถคันสีแดงที่
ค่ะ
Fast and Furious ขนาดนี้เนี่ยเป็นผู้หญิง
ค่ะ
แล้วในรถไม่ได้นั่งมาคนเดียวมีผู้โดยสารผู้หญิงอีกสองคนมีเด็กรวมอยู่ด้วยหนึ่งคน เหตุการณ์นี้เคราะห์ดีนะครับไม่มีใครได้รับบาดเจ็บสาหัสบาดเจ็บเล็กน้อยกันเท่านั้นทั้งนี้สะพานอาเตาเซตูแห่งนี้เพิ่งจะเปิดใช้งานเมื่อเก้าวันที่ผ่านมาแล้วมีการกำหนดความเร็วของรถที่วิ่งบนสะพานไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ค่ะ อืม
ก็ไม่แน่ใจว่าเร็วขนาดนี้มันเกินหนึ่งร้อยหรือเปล่าแต่โอ้โหเนี่ย
ค่ะ
น่าหวาดเสียวเหลือเกินครับ
อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อนะคะ ก็ต้องขับขี่อย่างปลอดภัยค่ะ